ນ້ອຍແຫຼະເນາະ. ຖ້າເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນຊິຂີ່ຄວາຍວ່າຊັ້ນ.
ລະດັບມືອາຊີບ.
ອາລູ ນັ່ງດີໆເບິ່ງ ນັ່ງດີໆເບິ່ງ. ໂອ້ ງູໂຕນີ້ມັນຄືຈ່ອຍແທ້ວະທຸກຄົນ ເບິ່ງເດີ ຈ່ອຍ ຈ່ອຍວ່າຈ່ອຍແຮງທຸກຄົນ. ອັນນຳໃຫ້ໄກ່ໃຫ້ນົກກິນເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ອັນນີ້ຊິແມ່ນໄກ່ຕໍ່ຕິ ລາປືນມັນຍິງໄກ່ເດີ. <laughs> ໂອ້ຍ ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນນົກແກ້ວທີ່ເຮົາຄຸ້ນເຄີຍໃນຊ່ອງ AnouNoy ເອງທຸກຄົນ. ໄປທຸກຄົນ ມາເບິ່ງນ້ຳນຳກັນ. ແຖວນີ້ເຮົາກໍເບິ່ງໝົດເນາະ ເຮືອນເນາະ. ໄປເບິ່ງຫຼັງນັ້ນກ່ອນ. ປ້າ ນ້ຳນີ້ຄືຄັກແທ້ວະ ເບິ່ງດູ ເຮັດຄືນ້ຳກອກເລີຍ. ຕໍ່ມາແຕ່ພູເທິງພຸ້ນເດີທຸກຄົນ. ສອງ ສາມ ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ AnouNoy ບ່າວລາຫູເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາທ່ອງທ່ຽວກ່ຽວກັບທຳມະຊາດຢູ່ທີ່ນ້ຳປຸງເລາະເນາະທຸກຄົນ. ຢູ່ຈຸດນີ້ກໍເປັນຈຸດທີ່ສູງທີ່ສຸດໃນອັນເມືອງເມິງເນາະທຸກຄົນ. ກໍແບບສູງທີ່ສຸດຂອງນ້ຳປຸງເລາະທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນຂອງເມືອງເມິງ ກໍແມ່ນເນາະ ກໍແມ່ນຄືກັນເນາະ. ແລ້ວກໍທາງເສັ້ນທາງຕົວນີ້ມັນຊິແມ່ນເສັ້ນທາງໄປທາງພູຍາຄາເນາະ. ຢູ່ແຖວລຸ່ມພຸ້ນກໍຊິແມ່ນເມືອງເມິງ ແລ້ວກໍບ້ານຫ້ວຍທາດເກົ່າ ຫ້ວຍທາດໃໝ່ ແລ້ວກໍບ້ານລາດຂຸນເມືອງ ບ້ານນ້ຳເມິງທຸກຄົນ. ເສັ້ນທາງໂຕຫ້ວຍຊາຍມາ ມັນຊິແມ່ນຢູ່ແຖວພຸ້ນເນາະພຸ້ນ. ເພາະວ່າອັນນັ້ນນີ້ ຢູ່ອັນບ້ານມໍ່ໆນີ້ຊິແມ່ນບ້ານຂອງ AnouNoy ເອງ ກໍມີຊື່ຢູ່ວ່າບ້ານຫ້ວຍທາດເກົ່າທຸກຄົນ. ກໍເປັນຈັ່ງໃດກໍມື້ນີ້ ບ່າວນຸກັບບ່າວຫຼ້າກໍຊິພາທຸກຄົນໄປອັນ ພາທ່ອງທ່ຽວທຳມະຊາດ ແລ້ວກໍຊິໄປອັນຫາປູເນາະທຸກຄົນ ຫາປູຫາປາຕາມອັນໜອງປາເນາະ ໜອງປາລ້ຽງໄວ້. ແລ້ວກໍອຸປະກອນເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງມາຈັກຢ່າງເລີຍ ຊິເອົາມືເປົ່ານີ້ແບບໄປຈົກໄປງົມເອົາເນາະ ວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍໄດ້ໜ້ອຍສ່ຳໃດ. ກໍຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງກໍຕິດຕາມຮັບຊົມເລື່ອງລາວຂອງເຮົາໄປເນາະ ວ່າຊິເປັນຫຍັງ ວ່າຊິເກີດເລື່ອງຫຍັງຂຶ້ນແດ່. ກໍເປັນຈັ່ງໃດກໍເສັ້ນທາງເຮົາກໍຊິມຸ່ງໄປທາງໜ້າເນາະ. ກໍໄປທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ. ໄປທຸກຄົນ ຕິດຕາມໄປນຳກັນເນາະນີ້. ໂອ້ ທຳມະຊາດເຮົາທຸກຄົນ ສວຍງາມອີ່ຫຼີເລີຍປະເທດລາວ. ກ້ອງຢາກສັ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາກ້ອງແທ້ ຫຼືວ່າກ້ອງໂກໂປຣຈະໃຫ້ຖ່າຍເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນໂທລະສັບ iPhone 6 ເນາະທຸກຄົນ 6S ນີ້ແຫຼະ ຊື້ມາກໍລາຄາ 400,000 ປະມານພັນປາຍທຸກຄົນ ຖ້າໄລ່ເງິນບາດເນາະ. ທຳມະຊາດທຸກຄົນ ພຸ້ນ ສວນຊາກໍວ່າງາມ. ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນຕົ້ນຊາເດີ ນີ້ນະ.
มีแต่ต้นไม้ใหญ่มันเนาะ ทางพุ่นน่ะเป็นป่าดงแก่ทุกคน กล้องมันยักสั่นแล้วก็ยักนิ่งหลายเพราะว่า คือ AnouNoy เว้าให้ทุกคนฟังอะแหละมัน บ่แม่นกล้องเนาะนี่มันแม่นโทรศัพท์เอามาถ่ายซื่อ โอ้โหสบายสุดทุกคน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ2 โมง 3 โมงแล้วทุกคน อยู่นี่ก็สิมีหมู่บ้านหนึ่ง นี่ ว่าสิมีคนอาศัยอยู่หรือว่าบ่มีก็ไปเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ
บ้านนั้นบ่แม่นบ้าน
หมู่บ้าน ก็จะมีคนอาศัยอยู่เนาะ
เอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บ่เลี้ยงคนติ
น่าจะเลี้ยงดีกว่า
<laughs> นี่อุ้ย สุดยอดเลยเว้ย
บ่เห็น
บ่แม่นน้องปลาเฮาเนาะทุกคนเนาะสิแม่นน้องปลาของอ้ายบ่าวลาทุกคน อ้ายแท้ๆได้บ่แม่นอ้ายเล่นเด้ แต่เฮาบ่เข้าหมู่บ้านทุกคน ตอนนี้เฮาสิเอารถจักรไปที่หนองปลา นี่แน่ฮอดแล้วทุกคน ไปรถจักรจอดใส่ดินจอดอยู่นี่กัน บนห่ม
บ่มีแล้วบ่ให้เอาเป้าอยู่นี่
เย้ทุกคนมาฮอดแล้วนี่ หนองปลาอันนี้ก็สิมีชื่อว่าหนองปลา ริมแม่น้ำว่าซั่นหรือว่าเฮือนริมแม่น้ำเนาะ ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย ไปเบิ่งเนาะว่าปลามันสิออกมาหรือบ่ อุ้ย
อาหารปลา
เอาหัวอาหารปลาก็มีน่ะ เออให้แล้วก็เฮาก็ไล่จับเอา เฮาเป็นจระเข้เด้ บ่แม่นอะพุ่นน่ะปลาทุกคนปลาปลาปลา บ่แม่นนี่ปู โคตรคักเลย เห็นละลองหัวบานเบิ่งดู เอาหัวอาหารบานเบิ่งดู
บ่มากินแล้วนะอยู่ไกล
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่มากิน
นี่ๆๆทุกคนนั่นๆอุ้ยมีปลาสีทองเนี่ยพุ่น เอาละ ปลาคือบ่มาวะล่ะ มีแต่ปลาน้อยเนาะ ຫັ້นปลาสีทองก็มีสองสามโต อุ้ย อุ้ย ຫັ້น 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 อัน ຫັ້น นี่อยู่นี่สองโต นี่ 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 อยู่นี่ตัวหนึ่ง ปลา เอามาล่าสุดเลยทุกคน บ่หุ่น ปลา
มีแต่ปลาสีทองเนาะ
มีแต่ปลาสีทอง แล้วเราสิจะได้เอาล่าปลาวันนี้นะ
ก็บ่ฮู้เลยเด้
เอาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ปลานี่รับประกันว่ามี พอแล้วละมันนี่มันสิอิ่ม เอาแห่หว่านเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ได้หมดแหละ ปลาอยู่นี่ หนองปลานี่ก็สิกว้างประมาณ 50 เมตรคูณ 50 เมตรเลยนะทุกคน ลวงยาวลวงกว้างหยังก็ นี่ ถ้าเบิ่งติดตามตอนเอาปลาเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิได้หลายหรือว่าสิได้น้อยก็เบิ่งเนาะทุกคน ติดตามรับชมเบิ่งไปยาวๆเลย
โอ้ย น้องออกมาแล้ว
ใส่
เข้าไปหมดเลย
ปลาสีทอง รอบๆนอกก็มันสิมีแต่ธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ นี่ ธรรมชาติโคตรงามเลยพุ้น มีแต่ต้นไม้ใหญ่ อยู่แถวลุ่มพุ้นเบิ่ง แล้วก็เต็มไปด้วยสวนสาเนาะ นี่แน่ ไปทุกคนไปพ้อกันเลยเนาะ บ่ต้องเว้ากันหลายทุกคน ไปพ้อกันตอนเอาปลาเลย ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้เลาะไปมาไปมา 2-3 ชั่วโมงแล้ว บ่ได้จักโตเลย เบิ่งดู เฮ็ดหยังล่ะ มองก็บ่รู้แต่ตายบัดนี้ อู้ เนาะ ปลานี่มีเนาะทุกคนเนาะ ปลาน่ะมีหลาย แต่ถ้าว่าเราบ่มีอุปกรณ์ที่จะมาเอามันเนาะ คลิปนี้ถือว่าบ่ได้ปลาจักโตเลย ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ไปทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปฮับชมท่องเที่ยว <coughs> ฮับชมท่องเที่ยวหมู่บ้านภูดอยกันเลยทุกคน ไปกันเลยเนาะ ก็สิแม่นหมู่บ้านตะกี้เฮาเห็นนั่นแหละ ไปฮับชม ไปอัน <laughs> ฮับชมเบิ่งว่าอยู่ข้างในหั้นมันสิมีหยังแด่ แล้วว่าสิเป็นตาย้านหรือว่าตามักส่ำใด ไปทุกคน หมูตัวนี้มันคือจ่อยแท้วะทุกคน เบิ่งดู จ่อย จ่อยว่าจ่อยแฮง หมูแม่ โอ้ เหลือแต่กระดูก อันนี้ก็แม่นหนองปลาเนาะ ตะกี้ไปเอาปลามาบ่เห็นทุกคน นี่ก็สิแม่นลกไก่อะติ เดี๋ยวนี้เรามาฮับชมหมู่บ้านต่อเลยทุกคน ตะกี้บ่ได้หยังแล้วก็เบิ่งกองล่างสิแม่นเฮ็ดแบบเป็นฮั้วเลยทุกคน ขังแบ้ขังอันนั้นเนาะ ຂັງງົວ. ເບິ່ງດູໝູ ໝູໂຕນີ້ມີລູກຢູ່ເນາະທຸกคน ຕຸ້ຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຫຼັງທຳອິດຂອງເຮົາ ບໍ່มีคนอยู่เนาะ ກໍອັດຕູ້ເຮືອນໄວ້. ໄປ ອ້າຍເພິ່ນເຮັດຫຍັງ ເຂົ້າໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ຄົນ ອັນນັ້ນຊິເປັນແມ່ເຖົ້າคนหนึ่ง ໄປຊ່ວຍແມ່ລະ ເອີ ເອົາ ເບິ່ງແມ່ເຖົ້າແບກໄມ້ມาทุกคน ເບິ່ງບັກຫຼ້າເນາະ ຢືນເບິ່ງຢູ່ເນາະ. <laughs> ໄປຊ່ວຍແລ້ວແມ່
ບອກກໍບອກຕາ
ໄປທຸກຄົນ ໄປແມ່ນອາຊີບຂອງເພິ່ນເອງເນາະ. ຂ້າຈະຕັດຢູ່ກ້ວຍລະຊໍ ຂ້າຈະຈ່າຍກ້ວຍອະຊໍ
ຂ້າຈະຕໍ່
ຂ້າຈະຕໍ່ເລີຍ. ໄປ ເຂົ້າໄປໃນເຮືອນສວມເບິ່ງ. ວານເອົາວືແລ້ວລະເຈົ້າພີ່ ໝູຂອງອ້າຍເພິ່ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ອາແປເຕປາກາເຕປາມານາຢາແລ້ວເຮົາ ມີລາຍນີ້ມີຫຍັງກໍ <laughs> ໄປຂຶ້ນນຳເບິ່ງນຳກັນເລີຍນະທຸກຄົນ. ໂຄດເຊຍ ອັນນຳໃຫ້ໄກ່ໃຫ້ນົກກິນເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ອັນນີ້ຊິແມ່ນໄກ່ຕໍ່ຕິເດ. ລາປືນມັນຍິງໄກ່ເດີ. <laughs> ນົກເຂົາຂຽວ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ນົກເຂົາອັນນັ້ນເນາະ ນີ້ນົກເຂົາຫຍັງວະ ກໍນົກເຂົາທຳມະດາ ບໍ່ແມ່ນຂຽວ. ໂອ້ ມານະຈາ ເຮົາເຈໂນວືແລລະ ເຈໃສ່ເລີຍ ສີ່ໂຕເນາະທຸກຄົນ. ເຕ້ຍຄ່ອຍຕໍ່ເຮົາເຈແຄ່ ໂຕໜຶ່ງ 50 ບາດນີ້ ກໍຄຸ້ມຢູ່ເນາະ. ເບິ່ງເນາະ ຕົວນີ້ກໍຕົວນີ້ ຊິເຕ້ຍເອົາໝາເຮົາປະ ເອົາ ຮູ້ໄດ້ຈະໄດ້ຕົວຜູ້ຕົວແມ່ວະ. ໂອ້ ໂຄດາເຈລະກາເຈເຕປາເດ ເອົາລູກຂີ້ກູຄ່ອຍເຕະນະ ເຕະລາວແທ້ແມ່ລະ. ໂອ້ ຂາຫັກລະໄກ່ຕົວນີ້ນີ້ ເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນນົກແກ້ວທີ່ເຮົາຄຸ້ນເຄີຍໃນຊ່ອງ AnouNoy ເອງທຸกคน ຄຸນ ສີ່ໂຕ ເຕ້ຍຄ່ອຍຕໍ່ເຈ້ຍ ໂຕລະແສນເນາະ ນົກແກ້ວທຸກຄົນ. ຖ້າຄົນໃດຢາກໄດ້ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເນາະ ບ່າວນຸຊິພາທຸກຄົນມາຊື້ເອງ. ອ້າຍເພິ່ນກໍຊິກິນເຂົ້າກ່ອນ. ໄປ ເອ ຈ້າເລີ ຈ້າເລີ.
ป้าคันค่าแต่ว่าละแม่งถือกับเบิ่งดู
ก็ว่าเนี่ย
อยู่น้ำมันมียังวะ ผ่านมาซ่องเฮือนแล้วทุกคนซ่องหลังคาแล้ว ไปละนำหน้าเลยไปเบิ่งหลังคาต่อไป หลังนี้ไม่มีคนอยู่นะครับ ไป โอ้นะคนล่าจ้ะวะ แปลงเฮือนสิ เอาคนอยู่ขึ้นน้อยแต่ซ่องซ้ำ เฮือนหลังนี้ก็บ่มีหยังเลย ตะกี้ไปหามาเสียฟอร์มเหมือนร้านเนาะ <laughs> ตัวหนึงก็บ่ได้มันส่งจนเปียงหมด อุตส่าห์แกะทรงแกะเสื้ออย่างคัก เฮือนเก่าติอันนี้ คนบ่อยู่หลาย อาลูเจียวซอตีไหมล่ะเจีย
อากิโนะจะเจอโซเต อากิโนะติเฮลาเย
อาลูไอ้ติปามานันยาแล้วฮะ ยานมามันเฮา ละ มาเสียวเขาติกาจอนันยาไหนเฮา อาชีน้องงานนอนจังไว้ติมาคาเว้ย เขาเฮ็ดจังมือแล้วล่ะ ลายมือติว่าโอ้ตะกี้กูลืมมันถ่ายนกนี่ สองสามมือมันเห็นเหือนนี่เฮ้ยร้านน้ำนี่เขาโตมาแต่ไสวะ เอาอยู่เทิงหมดเนาะทุกคนเนาะ ไป อันนี้ก็ซีเมนต์เข้าเห็นเหือนเนาะ เพราะทุกคนหมู่ตัวนี้คือจอยแถววะ จอยซัมบักลาเลย <laughs> บอกย้องมาแล้วทุกคนโอ้โหบุญ เฮลโลเฮลโลยังอยู่นี่ อันนี้ก็ไม่มีคนอยู่โอ้โห โอ้ยันกับสิมีหมู่ เอามามันเฮาจะเข้าหม้อแล้วที่เบิ่ง นี่ อันนี้ก็สิแม่นสวนผักสวนครัวเอง อู้เหือนตัวได้ก็มีแต่ไก่ตังมีนกแก้วว่ะ มึงดูไก่ตัง มึงดู โอ้นกแก้วตัวนี้คืองามแท้ว่ะ คือเอาปลาหม้อเลยเนาะ คุณเด้อว่ะ โอ้คุณบ่แม่น อุ้ย ลามันขึ้นด้วยละ
จักขึ้นบ่ได้นั่นนู่นนี่นี่มันจะได้ คือกับ
นี่ลาอยู่นี่กำลังหนึ่งนึงเห็นไฟ มีแต่6-7ลังอะสิทุกคน มีประมาณ10ครอบครัวแหละอยู่นี่นี่ โอ้เฮือนหลังนี้ไก่ตังนี่สีขาวทุกคน บ่แม่นย่อย ฮะเจ้านะบุเจ
เขาลานี่
เจ้าล่ะ น่าจะใกล้
โซ่เนาะ
<laughs> เขาเตลกเอาผู้เว้ยเตะกะเจ้าล่ะไงซะ อ๋อนี่ซีเวลาสุดแต่
哦，你去做破的做。
มาลาเลยเว้ย
เขาใกล้นี่มามั้ง
แค่คิดจะก็ถ่าย
น่าจะไงเชี่ย
อืม มาเจออะไร
เขาท่านมาคุยคาลู
มากวยกาโจ้หอไหม
อ๋อ
กาโจ้หอยกวย
เคยจะเชื่อกันจีคงยังไง
โน่นน่ะ
เบอร์นี่ป้าทุกคนเฮือนธรรมศาสตร์ คักเลย อันนี้ก็ซีเมน ห้องนอนทุกคน นี่ โอ้คักเวลาเฮ็ดเฮือนจะนี่นี่ล่ะ มื้อหน้าเราสองคนก็ไปเฮ็ดเฮือนจะนี่เนาะ
ดอนนิ้วดี
โอ้คนเหม็นหมดเลย เป็นยาดีเจ็บท้อง
ยาเจ็บของดี
ไม่มาละ
ไปทุกคนมาเบิ่งน้ำนำกันแถวนี้เฮาก็เบิ่งเหมือนเนาะเฮือนเนาะไปเบิ่งล่างนั้นก่อน ป้าน้ำนี่คือคักแท้ว่ะ เบิ่งดูเฮ็ดขึ้นน้ำก๊อกเลย ต่อมาแต่ภูเทิงพุ่นเด้อทุกคน ต่อมาสูงๆเลย กินได้อะละน้ำนี่
น้ำธรรมศาสตร์
น้ำธรรมชาติมันกินได้อะดีกว่าน้ำดื่มไปทุกคนไปเบิ่งล่างสุดท้ายกันเนาะ เท่านั้นก็สิเป็นแบะ แล้วก็เต็มไปด้วยสวนชา
มูที่จอยที่สุด
หมูคือจอยแท้ว่ะเนาะ หมูทางนี้คือจอยทุกคนบ่มีตัวได้ตุยเลย จักเป็นอีหยังฮะ
บ่มีบ่คือบ้านบ้านเฮา
นี่ เงินหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่โอ้มีหม้อต้มให้หมูอีก ไปทุกคน กลับไปบ้านรถจักรก่อน อันนี้ก็สิแม่นบ่เขาตีผาติละ โอ้มีแต่ไก่ตอเหมือนกันละคนได้ก่อ เขาคือบอกคนไปต่อว่ะ
เพื่อสิได้สาวว่าไป
<laughs> เพื่อสิได้เศร้าเนาะบ่าวลาว่า แนวนั้นละได้ ไว้ทุกคน ป้าพุ่น กำลังสิกลับ เห็นควายทุกคน แซ่เบาลาไปขี่เบิ่งนี่ <laughs> ขี่ได้บ่
แต่ว่าระดับอ่ะ
ไปขี่เบิ่งแม่ <laughs> ว่า3-4ตัว
จีมาละนี่เลย จีมาละ
จริงไว้ไอ้แลจะจริงไว้
เตียละนี่ โอ้โห
ตายไว้
โอ้โห
ตายไว้แลเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะเพิ่นสิขี่ควายว่าซั่น <laughs>
ระดับมืออาชีพ
อัลลูนั่งดีๆเบิ่ง นั่งดีๆเบิ่ง
โคตรเท่จัง
โอ้โคตรเท่เดี๋ยวถ่ายรูปมาจักรูปกัน เอา1 2 3ป้าคือเป็นตาญาน <laughs> คือเป็นตาคักแต่ว่า <laughs> บ่ตกอ่ะจ้ะนี่นี่ ได้ละ
เขาคิดว่าอัน
ไป เขาใกล้ๆนี้มา เอาทุกคน ตอนนี้ก็ได้ไปโละเที่ยวชมหมู่บ้านแล้วก็เที่ยวชมธรรมชาติให้ทุกคนได้รับชมเบิ่งแล้วเนาะ ก็เป็นจังได๋ก็คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเป็นจังได๋ก็มื้อนี้เบานูกับเบาลาก็ขอลาไปก่อนทุกคนเป็นจังได๋ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า EP ต่อไปเนาะก็มื้อนี้เฮาก็ สิพ้อกันส่ำนี้แล้วAnouNoyก็สิขอเวลา กลับไปเฮือนก่อนทุกคนเมื่อยแฮง มาแต่2โมง3โมงตอนนั้นเปิดคลิปเดี๋ยวนี้ 4-5 โมงเนาะตะเวนสิตกดินแล้ว ยามนี้นี่มันสินานค่ำประมาณ 7-8 โมงนั่นแหละไปทุกคนพ้อกันใน EP หน้าเนาะ นี่ทางล่างก็สิแม่น ของหมู่หรือว่าเฮือนเฮานี่เบิ่งเนาะ นี่ตะกี้เฮาก็ได้ขี่ควายให้น้องเพิ่นขี่ควายให้เบิ่งอะเนาะ ก็ไปทุกคนขอกลับไปก่อน